สวัสดีค่ะเด็กๆอ่า วันอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องชุมชนน่าอยู่ ชุมชนก็คืออ่ามี หลายๆครอบครัว หลายๆคนอยู่รวมกัน เราเรียกว่าเป็นชุมชนพอเป็นชุมชนใหญ่ๆแล้วทีนี้เราก็จะรวมกันเป็นอำเภอพอหลายๆอำเภอรวมกันเสร็จก็จะกลายเป็นจังหวัดนะคะจำไว้นะคะว่าเด็กๆอาศัยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเราอาศัยอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดซึ่งอำเภอของเรามีอะไรที่น่าสนใจมากมายนะคะอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูซิว่า สัญลักษณ์ของจังหวัดนนทบุรีคืออะไรเห็นไหมคะเด็กๆหม้อน้ำลายวิจิตรนี่คือสัญลักษณ์ของจังหวัดนนทบุรี ต่อไป ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดนนทบุรีก็จะเป็น แม่น้ำไหลผ่านแบ่งออกเป็นสองฝั่งคือฝั่งที่ตะวันตกอ่ะตะวันตกตะวันออกเด็กๆยังไม่ต้องเรียนรู้นะคะให้รู้แต่เพียงว่าจังหวัดจังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ย จะมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลักเพราะฉะนั้นอาชีพ อาชีพของชาวจังหวัดนนทบุรีส่วนมากเมื่อก่อนจะทำการเกษตรนะคะจะปลูกผลไม้ส้มโอ กระท้อนมังคุดและผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนนท์ก็คือ ทุเรียนนะคะซึ่งตอนนี้หายากมากหลังจากที่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เกิดน้ำท่วมใหญ่ ทุกสวนก็แทบจะไม่เหลือต้นทุเรียนเลยนะคะตอนนี้ก็จะเป็น สวนแบบใหม่ประยุกต์ใหม่แต่ก็ยังคง ผลไม้ดั้งเดิมไว้อ่ะเดี๋ยวครูนิดจะพาไปดูนะคะที่สวนครูนิดอ่ะเด็กๆไปดูเลยนะคะ อ่าอาชีพดั้งเดิมของคนจังหวัดนนทบุรีนะคะก็คือการทำสวนอ่าเดี๋ยวครูนิดพามาดูสวนเลยของแท้ อ่ากระท้อนต้นกระท้อน ต้นมะนาวนะคะนี่คือการทำสวนของ คนจังหวัดนนทบุรีรุ่นเก่านะคะเป็นการทำพืชสวนเป็นเกษตรกรส่วนใหญ่นะคะ ก็จะปลูกผักผลไม้ แล้วก็ใส่เรือพายไปขายอันนี้ส้มโอค่ะ อันนี้สวนที่บ้านค่ะให้มาดูว่า ยังมีการทำเกษตรกรรมอยู่นะคะก็คือการทำสวน ส่วนนาตอนนี้จะไม่มีแล้วอันนี้คือต้นส้มเขียวหวานนะคะก็ยังคงมีอยู่ นี่คืออาชีพดั้งเดิมของคนจังหวัดนนทบุรีนะคะผลไม้ที่เก็บได้ก็จะใส่เรือพายไปขายแต่ตอนนี้คือ ไม่ได้ใส่เรือไปแล้วนะคะ ต้องใส่รถแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคลองจะไม่ค่อยมีแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอาชีพอื่นอีกนอกเหนือจากเกษตรกรอาชีพดั้งเดิมนะคะหลังจากที่เด็กไปดูสวนแล้วอาชีพเกษตรกรแล้วนะคะมันก็จะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งอ่า อาชีพอีกอาชีพหนึ่งของคนจังหวัดนนทบุรีนั่นก็คือการค้าขาย ค้าขายอะไรล่ะคะค้าขายผลไม้ ที่อยู่ในสวน อ่าแต่ตอนนี้ส่วนมากแล้วสังคมจะกลายเป็นสังคมเมืองแล้วก็คือหมู่บ้านเกิดขึ้นมามากมายเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ส่วนใหม่ก็จะไปทำงานตามบริษัทห้างร้านนะคะ อ่าต่อไปก็จะเป็น อาหารพื้นเมืองของ อำเภอปากเกร็ดหรือของคนจังหวัดนนทบุรีนะคะ อาหารที่ขึ้นชื่อของอำเภอปากเกร็ดมีใครรู้บ้างว่าอะไรเอ่ย อ่า ถ้าเด็กๆเคยไปที่เกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดจะมีเจดีย์เอียงนะคะ เจดีย์เอียงจะมีชื่อเสียงมาก แล้วภายในเกาะเกร็ดก็จะมีการทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ เครื่องปั้นดินเผานี้จะมีชื่อเสียงมาก เห็นไหมคะ ก็จะมีหม้อน้ำลายวิจิตรสัญลักษณ์ของจังหวัดนนท์อยู่ที่นี่ด้วย และอาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดของ ที่นี่ก็คือ ทอดมันหน่อกะลาค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็จะมี ขนมหวานนะคะ สมัยก่อนจะมีคลองขนมหวาน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังคงอยู่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้มีโรคระบาดคือโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เลยงดการจัดล่องเรือเก้าวัด ถ้ามีถ้าไม่มีโคโรนาไวรัสนะคะ เด็กๆ เราจะมีการจัดล่องเรือเก้าวัด เราจะไปเที่ยวชมกันที่เกาะเกร็ด เราจะไปเที่ยวชมที่วัดต่างๆ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนนท์นะคะ เจดีย์เอียงก็จะอยู่ที่เกาะเกร็ด อ่า ศาสนาส่วนใหญ่นะ อ่า นี่คือลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดนนทบุรีเห็นไหมคะ แม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดนนทบุรีจะอยู่สองฝั่งทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะคะ เห็นไหมคะ มีแม่น้ำล้อมรอบเลย อ่า บรรยากาศน่าอยู่บรรยากาศบ้านสวน อ่ะ ทีนี้ก็ ศาสนา ส่วนใหญ่นะคะ ชาวจังหวัดนนทบุรีจะนับถือศาสนาพุทธจะมีประเพณีตักบาตรทางน้ำอ่า แล้วรองลงมาก็จะเป็นศาสนาอิสลาม เป็นชุมชนของชาวมุสลิม ซึ่งเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ ระหว่างพุทธกับ มุสลิม อ่า ทีนี้ก็ เด็กๆพอจะเข้าใจหรือยังคะว่า จังหวัดนนทบุรีมีอะไรที่น่าสนใจ มีอาชีพอะไร มีอาหารอะไรที่อร่อย อ่า มีอะไรเป็นสัญลักษณ์ อ่า หม้อน้ำลายวิจิตร ต่อไปคำขวัญของจังหวัดนนท์คืออะไรเอ่ย เด็กๆฟังนะคะ ฟังแล้วพูดตาม คำขวัญของจังหวัดนนทบุรีคือ ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา อ่า เห็นไหมล่ะ เครื่องปั้นดินเผาที่ครูนิดให้เด็กๆดูใช่ไหมคะ เครื่องปั้นดินเผา อ่า เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ อ่า นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านจัดสรรเป็นเลิศ เพราะตอนนี้จังหวัดนนทบุรีกลายเป็นสังคมเมืองไปแล้ว ก็จะมีบ้านจัดสรรเกิดขึ้นมามากมาย อาชีพเกษตรกรก็จะค่อยๆหายไป แต่ก็ยังคงมีไว้อยู่นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆท่องได้ไหมคะคำขวัญของจังหวัดนนทบุรี เด็กๆเปิด YouTube ดูแล้วท่องตามนะคะ อ่าแล้วอาทิตย์นี้ครูนิดจะให้เด็กๆส่งงานตัว พยัญชนะไทยนะคะ วันนี้ของานเป็น กอเอ๋ยกอไก่ อาทิตย์ที่แล้วเด็กๆเก่งมากปรบมือให้คนเก่งหน่อย เด็กๆเขียนเลขหนึ่งกับเลขสองมาส่งครูนิดได้ยอดเยี่ยม เก่งมากเลยนะคะเด็กๆสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราก็ จบเพียงแค่นี้ไว้อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายเด็กๆอย่าลืมไปท่องคำขวัญของจังหวัดนนทบุรีแล้วส่งการบ้านให้ครูนิดด้วยนะคะขอตัวกอไก่นะคะแม่ไก่นะคะลูกอ่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ